เดี๋ยวก็ กำมาก็ไกลลง เฟซบุ๊ก เนาะเดี๋ยวสัญญาณมันมีค่ะเนาะ <laughs> อ่า ฮัลโหลป้อไว้ปั่นเจ้าสีธาตุ เป็นอมตะยาน่ะมันจังมีไผหรอก นี่กันเนาะ
สิบกำสิบ เออ
กำเอาทางเครื่องป้อดีกว่า นี่ค่ะเนาะก้นก็มันนำค่ะนะ ก้นก็มันนำ นี่ค่ะวิวทิวทัศน์ นี่รอบๆ อ่า ธาตุจอมศรียอดเมือง
สลียอดเมือง
เอ่อสีลีสีลียอดเมือง อ่าที่ธาตุจุกเป็นพระค่ะเนาะธาตุที่สูงที่สุดในเมืองเชียงตุงเฮาค่ะนะ เออเป็นธาตุที่สูงที่สุดในเมืองเชียงตุงเฮายาวค่ะ อ่า มาค่ะมาค่ะตะกาสถาทั้งหลายวันกันมากูตนกูป้ากูคุณกูนางกูก้อกูกนกูศาสนา กูภาษากูเจอคือ กูเจอจัดค่ะเนาะเมื่อเดียวก็ พระอาจารย์ที่กงยิ้มและตึงพระเจ้าสีธาตุเฮาเนี่ยก็ที่ใส่ที่ธาตุค่ะเนาะ ที่ใส่ที่ธาตุธาตุที่สำคัญนะ
สีลียอดเมือง
สีดียอดเมืองค่ะเนาะธาตุสีดียอดเมืองไหนค่ะว่าเนาะ เออเมื่อเดียว จุกเป็นพระค่ะเนาะธาตุสีดียอดเมืองจุกเป็นพระ ธาตุที่สูงที่สุดในเมืองเจียงตุงเฮาค่ะเนาะ เมื่อเดียวได้ก็ตีใส่ที่ค่ะเนาะ ก็มี ในตนในป้าอยู่ค่ะนะ
ติสังบาลายาติปาลกายะ หาทายาหิตายะสุขายะสามิจิกัมมังบันตานากัมมังโคเตมะมันเตมะมะนิมาสวะขยายาเลนะ
จุกเปียงผ้าจุกเปียงผ้าขาธรรมาธาตุ
ยาวานิปานาปะตโยโตโนนิจังนิจังทุวังนิปปังปะระมังสุขัง
สาธุสาธุสาธุ
โอสิ
สาธุกระชาเนี่ย
ตั้งเพลงตั้งบนจอยกันโอสินทุกผู้ทุกคนกา สาธุสาธุกาสามายัมพันเตติสระเนนะสาธิปัญจศีลังยาจามาตุติยัมปิมายัมพันเต
หายไป
ติสระเนนะสาธิปัญจศีลังยาจามาตาติยัมปิมายัมพันเต ติสระเนนะสาธิปัญจศีลังยาจามาสาธุกาสา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เรื่องในการนายอนคือชักชวนกันมาที่ที่ปัตตานุโมทนาพร้อมกันที่สาธุการ บุญทั้งมาฟังแล้วสุขาที่เรากันผู้ฟังน้อยจะพิจารณาโอกาสคุณมาเลขายตามนี้จึงเลกาวัง สาธุสาธุนามามิพุทธังพุทธาสังฆตังตังนามามิธัมมังมุนีนาตเทวิตังนามามิสังฆัง มุนีนาสาวกังพระผู้อาจโย